สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะเล่นนะครับ ก็เลยมาเล่น Minecraft นะ ไม่ได้เล่นมานานแล้วโอ้โห ตั้งหลายเดือนหลายปี นะครับผม วันนี้ผมก็มาผมเพิ่งโหลดมานะฮะ มันมี mod เขาเรียกว่าอะไรอะ สร้างบ้านเองอะไรมองนี้เสกคน มี mod ตุ๊กตาด้วยโหย ลองสักตัวสิ แหมเหมือนไหมฮะนี่ดันได้ด้วย โอ้โคตรเท่ฮะ ไอ้ยะเนี่ยเราตัวเนี่ยมันตัวเนี่ยมาเดน้อง โอเคฮะเห็นไหมมีหัวใจขึ้นด้วยเหมือน หมาเอ้ยสุนัขเลย โอเคแล้วก็ ถ้าใครอยากได้นะเดี๋ยวผมจะแท็บไว้ใต้คลิปนะฮะ ก็ตอนนี้มาเล่นกันก่อน คุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีอะไรแปลกๆขึ้นมานิดนึงใช่ไหมฮะ อันนี้คือส่วนประกอบของเครื่องบินนะฮะ เอาเป็นว่าเสกมาเลยก็จบแล้วครับจบเรื่องเอา เครื่องบินอยู่ไหนวะ ช่างมันเถอะครับอันนี้คือ เอาน้ำแข็งมาทำฮะผมก็ไม่รู้ครับไงเหมือนกัน ช่างมันเถอะโอ้โหมี iPad ด้วย เจ๋ง เราลองมาใช้กันดูดิ อุ้ยอ้าวเลือดหายชิบหายแล้วมึง ช่างมันเถอะครับ โอเคฮะ ที่ผมชอบใน ของไอตัวเกมตัวนี้นะฮะคือไออันเนี้ยครับ ไอหน้าสองข้างๆนี้อ่านว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ รู้ไหมครับเพราะอะไร เพราะว่าพอคุณเดินไปนะหาที่โล่งๆกว้างๆเลยนะวางไว้ปุ๊บ อ่ะ เอาผมขอตั้งค่าแป๊บนึงครับมันกระตุก คอมผมกาก นะครับผม โอเค อ่ะเรามาวางงี้ใช่ไหมฮะพื้นที่กว้างๆนะครับเตรียมพื้นที่กว้างๆไว้นะฮะพอคุณตีบล็อกไปนะแป๊บนึงครับปุ๊บ อ๋อมีบ้านแถมเพื่อนให้เราหนึ่งตัว เฮ้ยหนึ่งคนครับ โหดีแค่ไหน ครบเซตเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ อ๋อ เฮ้ยมึงไปอยู่อ้าวไม่ใช่ตุ๊กตานี่วะ <laughs> นึกว่าเพื่อน <laughs> โอ้ย อยู่นี่นี่เอง เห็นไหมฮะสองชั้นเลยนะครับเนี่ย แม่ไม่มีหมดบินว่ะ เห็นไหมฮะตอนแรกแม่งก็นึกว่าเพื่อนมาไวจังวะ เฮ้ย มานี่ไวจังวะ โอเคนะฮะเนี่ยสองชั้นแป๊บนึงฮะพิมพ์ได้ป่ะพิมพ์ได้ slash f file เนี่ยวะ อียะบินได้แล้วนี่เห็นไหม โหเจ๋งครับ มอดนี้สามารถพิมพ์อะไรเข้าไปฮะ บินก็พิมพ์ว่า fly เนี่ยอย่าลืม slash ก่อนนะฮะ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมจะแท็บไปใต้คลิปนะฮะอันนี้ผมขอไม่พูดละ เข้าไปดิ โอเค เอาอะไรวะ เห็นไหมฮะ2ชั้น คุณก็ต่อบันไดขึ้นไปเองก็แล้วกันนะฮะ นี่คือชั้นที่2เป็นไงฮะ โอ้โห บ้านสบายสบายเลย โห แถมเพื่อนให้เรา1ตัวด้วย ผมขอบอกอย่างนึงนะฮะ อย่าไปตีมันนะครับ ถ้าตีแล้วมันจะเป็นชาวล็อกทันทีฮะ ปุ๊บ ชิบหายแล้วมึง no อย่าตามมา เซ็กซี่ลี่ได้ไม่เกี่ยวฮะ <laughs> โอเคฮะ แล้วก็ต่อไป เฮ้ย มึงอยู่ไหนวะ เฮ้ย ตามไม่เลิกเว้ย จำมันเถอะครับ อยู่บนบ้านนี่แหละ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เอานะครับ ต่อไปก็ นี่นะฮะ เห็นปะ ไอ้คิงอะไรวะ อะไรบล็อกนี่แหละฮะ เอามา2อันนี่เห็นไหม นี่คือเป็นรูป แป๊บนึงปิดอันนี้ก่อน ปึ๊บ ปับ ปิดละ อันนี้นะฮะ วางพึบ นี่ก็วางไว้พึบ เฮ้ย ใส่คนได้ครับ เจอผีแม่งยิงหมด แล้วเสกผีไงวะ ผมเขียนไม่เป็นซะด้วย นี่ฮะ นี่เท่เลย ถ้าสมมุติว่ามันไม่จุใจนะฮะ เอาแบบนี้ครับ นี่ วางไว้ไป ปับ โอ้โห ธนูเพชรนะ ธนูเพชรเนี่ย โอ้โห เพชรเหี้ยอะไรมึงเนี่ย ไม่แตกต่าง อะไรวะ เดี๋ยวรอ อันนี้เกิดก่อนฮะ เฮ้ย เกิดแล้วเห็นไหมครับ โอ้โห ดาบเพชรเท่ครับ เราลองตีมันดูนะฮะ ปึ๊บ เอา แม่งไม่โดน เอา มิด เฮ้ย มานี่ก่อน โอ้โห เกิดเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเว้ย ตีมันพึบ แน่ ไม่ตีเรากลับด้วยอ่ะ โห เจ๋งครับ แล้วก็นี่คืออะไรเอ่ย ไดมอนด์ อะไรวะ มา เราลองมาวางกันดู ไอ้ยะ มีนี่ด้วย แหม เจ๋งอะ เจ๋ง โห เท่ แล้วก็อันนี้คือบล็อกอะไรเอ่ย วางไปครับ พึบ ไอ้ยะ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ บาทหลวงเหรอ หรือหมอวะ เฮ้ย รักษากูหน่อยดิ โอ้ย ช่างมันเถอะครับ แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย ทาน อย่าดีกว่า ผมว่าคุณผู้ชมลองเองก็แล้วกันนะครับผม แล้วผมก็สร้างอะไรไม่เป็นกันนะ ไม่รู้สร้างอะไรดี โอเคนะครับ ก็อยากให้ลองเล่นดูมันหนุกดีครับ โอ้โห สร้างบ้านไม่ต้องสร้างเองไม่ต้องเมื่อยมือครับ แถมมีองครักษ์ด้วยฮะ โอ้โห เท่ครับ โอเค แล้ว พบกันในคลิปหน้าฮะ See you again next time เจอปืน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ